สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ทุกทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบอนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คนไกลบ้านหลานพ่อแลสิพามาเฮ็ดพล่าปลาทูเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็สิมี พริกขี้หนูหั่นกระเทียม รากผักชีกับอันพริกไทยใส่ครกไปแล้วค่ะนี่ ก็สิมีบักนาว ใบสะระแหน่ พระเอกสำคัญ ตะไคร้ซอยนะคะเนาะแล้วก็หอมแดงค่ะ ค่ะจังมาเฮ็ดกันค่ะมา เริ่มลงมือเลยนะคะเนาะ ค่ะ สิตำอันพริกไทยกับรากผักชีก่อนนะคะเด้อ เพราะมันมีกลิ่นหอมเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่มักบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ ก็ค่อยว่ามันหอมดีเนาะค่ะ ใส่พริกลงไปยั่วๆน้ำจักน้อยกับกระเทียมเนาะค่ะเพราะแหลกๆค่ะมาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปจักน้อยบ่ใส่หลายค่ะเพราะว่า ปลาทูมันเค็มอยู่แล้วนะคะเนาะ น้ำบักนาว มักส้มก็ใส่หลายเนาะค่ะ ก็สิใส่ ผงชูรส น้อยเนาะค่ะบ่ใส่หลายใส่หลวงเพราะว่าปลาทูมันแสบอยู่แล้ว ปลาทู3ตัวคนนี้ค่ะ ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง ก็สิละลายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยก็ดี ค่ะ เจ้าก็สิเอาเครื่องที่ตำแล้วใส่ลงไปนะคะ รักคนหล่อบ่ นี่ ใส่ลงไปจักหน่อย แล้วก็สิใส่พริกลงไปเนาะค่ะพริกที่หั่นไว้ ใส่เลย ตะไคร้ค่ะ หอมแดง มักกินอันเครื่องเทศหลายๆเนาะค่ะเนาะ ใส่หอมแดงใส่ ซิมมันกันนะคะ เติมแป้งนัวลงไปกับน้ำปลาจังหน่อยเนาะค่ะ มักน้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้เด้อค่ะบ่แทนมะนาว มันจังบ่สมปิดลิดเนาะค่ะเนาะนี่ ปลาทูของเขาก็3ตัวบักใหญ่เลยเด้อค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันหันตัวบัดนี้ ปาดเครื่องนี้เฮ็ดใหญ่แท้ ก็เป็นหยังค่ะเขาเฮ็ดให้มันน้อยก็ได้ ตะไคร้สิหน่อยไปยักหน่อยเนาะค่ะข่อยมักกินตะไคร้หลายๆ สำนี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วค่ะ แต่ว่าน้ำตาลบ่ใส่หลายเนาะค่ะเนาะมันสิหวาน แซ่บแล้วค่ะบัดนี้ พอเข้ากับเนื้อปลาทูแล้วก็พอดีค่ะ ใส่ใบ สะระแหน่ลงไปเนาะค่ะ จักหน่อย นี่พอละค่ะคนดูหลายมันสิเละเบิดเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บไปกินน้ำกันค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ สวัสดีตอนกินค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ มากินพล่าปลาทูเนาะค่ะเนาะ กำลังหิวค่ะมาค่ะ กินเป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็ได้ค่ะ กินเป็นอาหารลดความอ้วนก็ได้เด้อค่ะเด้อ ป้าดข่อยคือผักหลายแท้ สิมีผักก็สิมีผักแพ้วเนาะค่ะ แล้วก็ผักหอมป้อมเนาะค่ะ สะระแหน่ แล้วก็ใบ สลัดเฮาค่ะ หิวข้าว <laughs> มื้อนี้ขอเป็นเมนูเพื่อสุขภาพจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า โอ้ยน้ำหนักขึ้นหลาย แซ่บค่ะ ปลาทูตัวบักใหญ่เนาะค่ะเนาะ ปลาทูเฮ็ดอีหยังก็แซ่บ มื้อเช้านี่ <coughs> ปลาทูถ้าสิให้ดีปิ้งเอาย่างเอา อบเอาก็ได้เนาะค่ะเนาะถ้าสิเพื่อสุขภาพอีหลีแต่มื้อเช้านี่บ่ได้ดังฟืนเนาะค่ะบ่มีเตาอบ <laughs> ไอ้บ่ได้ดังเตาถ่านค่ะบ่มีเตาอบก็เลยทอดเอาค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมานั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนมุม ใส่ตะไคร้หลายๆหอมแดงหลายๆเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่บ้านเฮา เปิดมื้อยังค่ำกินแต่ข้าว บ่กินก็บ่ได้ฮอดยามมันก็หิวเนาะค่ะ เฮาเคยกิน น้ำหนักขึ้นมา4 โล <laughs> มันกินบ่เบิดเฮากัน ใส่แพ็คใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ยามหิวก็เอาขึ้นมากินอีก นกไหมค่ะ มันกินนั่น ต้นผักไส้ข่อยหมดเลย ก่อนสิกลับอันบ้านนอก ต้นผักไส้กำลังขึ้นงาม ปลูกไว้เป็นแถวเลย มันกินเบิดไหมคะ ค่ะพาพี่น้องย่างเบิ่งข้างบ้าน โอ้ทั้งเพชรค่ะ พี่น้องก็สิจำได้เนาะคราวที่แล้ว มันขึ้นเป็นต้นมอจ้อแม่แจ้เป็นเครือเต็มอยู่ค่ะ นกนี่แหละค่ะ นกกระจิกกระจอก มากัดกินหมด ต้นบักม่วงให้กระเจ้าหานลงเนาะค่ะเนาะ มันพุ่มมันสูงมันสิท่วมเหียน ให้เขาเจ้ามาตัดหญ้าให้ ก็สิเกลี้ยงขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเสียวอูมาผูกนอนอยู่ใต้ฮ่มบักม่วงอยู่ค่ะ คนส่งของกินเนาะค่ะ หมู่บ้านก็เงียบสงัดจังซี่ล่ะค่ะ เด็กน้อยเขาก็สิอยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ แดดร่มลมตกจังสิออกมาแล่นเล่นนำหนทาง ผู้ใหญ่ก็มาออกกำลังกายค่ะ เพิ่นแล่นออกกำลังกาย เพิ่นบ่ได้เข้าฟิตเนส เพิ่นก็มาออกกำลังกายในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เราไปกินต่อ ท่านนี่อิ่มอยู่ค่ะ มาค่ะ มากินต่อ เดี๋ยวแมงวันสิกินเบิดก่อนเนาะค่ะ กินแทนข้าว <coughs> อยู่บ้านนอกเขาผักนางหางหญ้ากะ หลายหลายเด้อค่ะ บ่ได้ซื้อได้หา เพราะว่าเขาเจ้าบ่ค่อยพากันเก็บกินเนาะค่ะ ผักนำฮั้วนำสวนก็หลายหลาย ผักแพรวนี่ปลูกก็ขึ้นง่ายๆค่ะ พี่น้องคะตบท้ายด้วยอันขนมหวานก็คือบักแตงไทยเนาะค่ะ นี่ บักแตงไทยอันซื้อมาจากบ้านเฮาเด้ค่ะนี่ ตักกินเลยนะคะ แซ่บพอดีค่ะ หวานแบบธรรมชาติค่ะ หอมหอมเนี่ยค่ะ หอมดีหลายค่ะ คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ